โบว์แวนด้าน้ำตาจะไหล น้องมะลิเขียนสิ่งนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิด เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้แม่โบว์แวนด้าสหวงษ์ซึ้งน้ำตาไหลแต่เช้า หลังได้เห็นการ์ดอวยพรวันเกิดที่น้องมะลิ ลูกสาวสุดที่รัก ตั้งใจทำเพื่อนำมามอบให้ พร้อมเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท โดยการ์ดดังกล่าวน้องมะลิได้วาดรูปครอบครัวที่มีพ่อปอทฤษฎีผู้ล่วงลับ โอบกอดแม่โบอยู่ข้างหลัง งานนี้ทำเอาแม่โบสุดประทับใจ พร้อมโพสต์คลิปนี้และคำบรรยายลงในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุว่า เช้านี้ตื่นขึ้นมายังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย เจอของขวัญชิ้นแรกของปีนี้เลย เป็นการ์ดของมะลิ เปิดดูกันว่ามีอะไรนะคะ โอ๊ย ตื่นเต้น อุ๊ย ได้เงินพันหนึ่งเลย ปีนี้พร้อมการ์ดน่ารักน่ารัก อุ๊ย น่ารักอ่ะ เด็กน้อยเดี๋ยวนี้ให้ตังค์แม่แล้วนะ มาดูว่าการ์ดเขียนอะไรบ้าง โอ๊ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่ก่อน เห็นอะไรแวบๆ โอ๊ย มีพ่อกอดอยู่ข้างหลังด้วย นอกจากนี้แม่โบได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า ทุกรูปของหนูมันสื่อถึงความรู้สึกของหนูจริงๆลิ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของน้องมะลิเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ตึ๊บ อุ้ยอุ้ย ว้าว ได้เงินพันนึงนะปีนี้ พร้อมการ์ดน่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักอ่ะ ชอบตรงนี้แหละ ได้ต้องพันนึงนะ <laughs> เด็กน้อยเดี๋ยวนี้ให้ตังค์แม่แล้วนะ อ่ะดูกันว่าการ์ดเขียนอะไรบ้าง โอ้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งก่อน เห็นอะไรแวบๆ เอ้ย มีพ่อกอดอยู่ข้างหลังด้วย